เปลี่ยนแสงแดดเป็นพลังชีวิต โรงพยาบาลระนองใช้พลังงานแสงอาทิตย์ผลิตไฟฟ้าด้วย solar rooftop ช่วยลดภาระค่าไฟฟ้า และเป็นพลังงานสะอาดที่ยั่งยืน นำโดยนายแพทย์นิคมมลิทอง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลระนองผู้ริเริ่มการติดตั้ง ไฟฟ้าเท่ากับลมหายใจ พลังงานจากแสงอาทิตย์ถูกนำมาใช้กับเครื่องช่วยหายใจที่จำเป็นต่อการรอดชีวิตของผู้ป่วยในภาวะวิกฤต ทุกวินาทีของชีวิต ต้องการพลังงานที่ไม่สะดุด การผ่าตัดต้องอาศัยไฟฟ้าที่เสถียร การมีระบบพลังงานสำรองจาก solar rooftop ช่วยให้การดูแลรักษาเป็นไปอย่างต่อเนื่อง ลดค่าไฟ เพิ่มโอกาสดูแลผู้ป่วย โรงพยาบาลระนองประหยัดค่าไฟได้หลายแสนบาทต่อปี ซึ่งสามารถนำงบประมาณไปพัฒนาเครื่องมือแพทย์และบริการผู้ป่วย พลังงานจากธรรมชาติเท่ากับพลังการดูแล แสงอาทิตย์ไม่เพียงเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าแต่ยังเปลี่ยนเป็นโอกาสในการดูแลผู้ป่วยด้วยหัวใจ เมืองฝนแปดแดดสี่กับ solar rooftop ฝนเมืองระนองไม่ได้เป็นอุปสรรคในการผลิตกระแสไฟฟ้าของ solar rooftop ยังคงผลิตได้อย่างคุ้มค่ากับการติดตั้ง